สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพับไซส์ใหญ่มานำเสนอนะครับ big size นะครับผม ความยาวรวม 11 นิ้วนะครับแบรนด์โอโคสติลนะครับงาน OEM สวยงามแน่นอนนะครับผม เคยรีวิวไปแล้วนะครับหมดอย่างไวเลยนะครับขายดีนะครับวันนี้มีของมาใหม่นะครับผม มีมาแค่อย่างละ6เล่มนะครับสีละ6เล่มนะครับมี2สีสีเงินกับสีดำนะครับ มาดูรายละเอียดมีดกันครับ เล่มนี้เปิดด้วยนิ้วโป้งนะครับต้องใช้นิ้วโป้งนะครับผมนิ้วโป้งเปิดแบบนี้นะครับนี่ เปิดไวก็ได้นะครับแต่ต้องใช้ข้อมือช่วยสะบัดนะครับผม นี่ แบบนี้เลยนะครับผม เปิดลื่นเปิดง่ายแน่นอนนะครับแบรนด์โคสติลนะครับผม ความยาวเล่มนี้11นิ้วเลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดเล่มนี้ให้ดูด้วยนะครับจะได้ ให้ดูพร้อมๆกัน นิ้วโป้งครับแล้วก็ช่วยสะบัดนิดนึงครับ ลองเอาไปลองใช้ดูครับเปิดลื่นเปิดง่ายแน่นะครับถ้าใช้บ่อยๆยาวรวม11นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก 9CR นะครับทรงคล้ายๆคูขานะครับสวยงามมากๆนะครับผม มี2สีนะครับสีดำกับสีเงินนะครับสีไม่หลุดลอกง่ายนะครับผมรับประกันนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะครับใบมีด 9CR นะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ ค่าความแข็ง 59 HRC นะครับผม เลเซอร์ตาแบนบนใบมีดนะครับ ความยาวใบมีด 4.8 นิ้วความกว้างใบมีด 1.3 นิ้วนะครับผม สันหนา 3.5 มิลเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องความแข็งแรง หนาๆเลยนะครับเล่มใหญ่ยาวหนานะครับ ความยาวด้ามจับอยู่ที่ 6.2 นิ้วเลยนะครับ ด้ามจับเป็น G10 นะครับผมลวดลายสวยงามนะครับทรงสวยสันท้ายมีรูรอยเชือก G10 แบบประกบทั้งสองฝั่งนะครับหนาๆเลยนะครับผมแกนกลางเป็นเหล็กนะครับมีตัวล็อกแกนกลาง3ตัวเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมราคาเท่าเดิมนะครับ400 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ กับมีดพับ big size นะครับผมด้านหลังมีกิ๊บเหน็บกางเกงสีดำให้นะครับพกพาง่ายแน่นอน ระบบ frame lock เช่นเคยนะครับนี่ครับล็อกแน่นหนามากนะครับไม่มีพับกลับแน่นอนนะครับผม เอาไปเคาะแรงๆก็ไม่กลับแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับ เรื่องความแข็งแรงความปลอดภัยนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับผม คมหวานเจี๊ยบนะครับผมรับประกันให้เลย ดูครับ คมหวานๆเลยนะครับผมนี่มันลองอีกเล่มหนึ่ง ผมรับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มนะครับ คมจริงนะครับผมไม่คมคืนเงินให้10 เท่าเลยนะครับ ถ้ามีดไม่คมตัดกระดาษไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับ400 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับกับมีดพับ big size ขนาด 11 นิ้วแบรนด์โคสตีลงาน OEM ราคาเบาๆนะครับผม ด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับสวยงามนะครับตรงนี้ เปิดเว้านะครับเพื่อให้พับใบมีดเก็บได้ง่ายนะครับผม สวยคมยาวนะครับยาวรวม 11 นิ้วเลยนะครับหายากนะครับมีดพับขนาดยาวแบบนี้นะครับพี่ๆท่านไหนชอบแบบใหญ่ยาวทักมาได้เลยนะครับผม400 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ทางไลน์ทาง Facebook แมนมีดเดินป่าหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลูกค้าใหม่โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือทักไลน์มาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับผม ในช่องผมมีมีดตอนนี้ลงคลิปไปประมาณ200คลิปได้200กว่าคลิปนะครับมีมีดอยู่หลายแบบนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจมีดแบบอื่นมีดพับมีดพก มีดเดินป่าขวาน เข้าไปดูในช่องผมกดคลิกที่วิดีโอเลือกดูได้เลยนะครับผม สต็อกของไว้เยอะอยู่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมราคาเบาๆนะครับผม ได้กำไรหลักสิบนะครับกินน้อยๆกินนานๆนะครับมองกันยาวๆนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ไม่มีว่าไปเจอที่อื่นขาย300ไม่มีแน่นอนนะครับผม รับประกันให้เลยนะครับเพราะทุนผมมาก็เกือบ300แล้วครับ ไหนจะค่าส่งค่าอะไรอีกนะครับค่าส่งก็650แล้วนะครับผมค่าแพ็คค่ากล่อง ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนที่ช่วยดูคลิปที่ช่วยติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะมีมีดสวยๆเข้ามาอีกเยอะนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เปิดใจนะครับผม คุณจะโดนโกงโดนหลอกโดนอะไรมาจากไหนผมไม่รู้แต่ผมแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ซื้อขายกันยาวๆนะครับผมเปิดลื่นเปิดง่ายแบบนี้แน่นอน ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับคุยกันตรงๆนะครับผมไม่ดีไม่เอามาขายนะครับให้เสียชื่อเสียงนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับผม400 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มี2สีนะครับแจ้งสีมาได้เลยนะครับสีดำกับสีเงินนะครับผมสวยแน่นอนแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ